สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซาซี จะมาเซาซีจู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำทีมงานง่ายๆนะยี่หอยหลอดนะ เอาไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะ ไปเริ่มมาที่พรีเมียร์ลีกของบูกินาฟาโซนะเมื่อคืนนี้นะทางด้านของดัวเนสนะจ๊ะก็เสมอกับเรอัลเดฟาโซไป ศูนย์ศูนย์ ต่อที่ลีกเอิงของอัลจีแพรบเฮ้อัลจีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนี้ทางด้านของซูวาร่านะก็เสมอกับทางด้านของคาบิลี่ไป หนึ่งหนึ่ง อินเดียมาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกนะจ๊ะยักหน้าแล้วก็ยักเอวนะจ๊ะนะจ๊ะเมื่อคืนหนึ่งคู่นะจามเชดปูเปิดบ้านถล่มโมฮัมหมัดานไปสามประตูต่อหนึ่งนะจ๊ะยักหน้าแล้วก็ยักเอวไปต่อกันที่ เอฟ ซี Champions League Elite นะจ๊ะเมื่อวานหลายคู่นะเปอร์เซโปลิสก็ชนะอัลชอต้าไปสองต่อหนึ่งนะอัลอาลีก็เสมอเอสเตกา สองสองอัลวาเซลดูไบนะจ๊ะเสมออัลรายานไป หนึ่งหนึ่ง และคู่ดึกเจ๊ดำภาคคู่นี้ผ่านทาง บี จี Sport Channel ด้วยก็ไปดูย้อนหลังในไฮไลท์กันได้นะจ๊ะทางช่องทางของเขานะอัลนาเซอร์ทีมดังจากซาอุดิโปรลีกของคริสเตียโนโรนัลโดนะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้ให้กับอัลซาดจากกาตาร์สตาร์ลีกไปหนึ่งต่อสองโดยที่เกมนี้พี่โดไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองเลยนั่นเองนะทีมเลยแพ้เลยไงดูสินะอืมก็ไปดูไฮไลท์ย้อนหลังได้เจ๊ดำภาคไว้ใน บี จี Sport Channel นะจ๊ะอ้าวปิดท้ายกันที่ซุปเปอร์ลีกของประเทศที่เห็นมาแต่ไกลอย่างเดนมาร์ก เดนมาร์กนะจ๊ะเดนิสซุปเปอร์ลีกเมื่อคืนนะโคเปนเฮเกนนะจ๊ะก็เปิดบ้านถล่มนอร์ทเจแลนด์ไปสบายๆ สามหนึ่งอ่านั่นก็คือผลฟอร์ที่น่าสนใจไม่กว่าเมื่อคืนนะทีนี้เราไปดูข่าวคราวในการลูกหนังโลกกันบ้างก็แล้วกันนะพวกแกนะเมื่อคืนนี้ก็มีการล้วงกันเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะล้วงติ้วจับฉลากนั่นเองนะก็ประกบคู่รอบที่สามของฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอย่าง เอฟ เอ ครับอังกฤษนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นรอบสามจะมีหกสิบสี่ทีมนะก็จะเป็นรอบแรกที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนชิพเนี่ยจะร่วมลงสนามด้วยนั่นเองแล้วก็จะเป็นสองตำนานของแมนยูไนเต็ดอย่างดิออนดับลินแล้วก็มาร์คฮิวนั่นเองจะจับสลากล้วงกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะล้วงอีท่าไหนไม่รู้ปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดเจอกับไอ้เป็นใหญ่ไฟเป็นยังอาร์เซนอลซะอย่างนั้นนั่นเองนะจ๊ะไล่เรียงกันไปนะแอสตันวิลล่าก็เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นลีกใหญ่ดวลกับลีกรองแล้วนั่นเองนะแมนซิตี้รองแชมป์เก่าดวลกับทีมในลีกทูที่มีเจ้าของเป็นกลุ่มทุน Class of ไนน์ตี้ทู ของแมนยูไนเต็ดอย่างซัลฟอร์ดซิตี้นะจ๊ะส่วนพวกพี่พรีลิเวอร์พูลเนี่ยก็เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแอคคริงตันสแตนลีย์นะเชลซีกับนิวคาสเซิลเนี่ยเล่นในเกมเหย้านะจ๊ะเจอกับลีกทูตามลำดับเลยก็คือมอร์แคมป์แล้วก็บรอมเล่นั่นเองนะโดยพรรคพลังประชาไก่ทอตแนมสเปอร์เนี่ยเล่นทีมเยือนแต่ไปเจอกับแทมเวิร์ดเป็นทีมในคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองนะจ๊ะโดยการแข่งขันรอบที่สามเนี่ยนะก็จะลงเล่นกันในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า หรือในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมนั่นเองนะอ่ะนั่นก็คือ เอฟ เอ คัพรอบสามจับติ้วล้วงกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะทีนี้ไปต่อกันที่เราของพวกพี่พรีกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะว่าที่แชมป์ในทุกสถาบันในฤดูกาลนี้นะจ๊ะโอ้ก็ต้องบอกเลยว่า เดือดมากๆ ฟอร์มนี่โดดเด่นเหลือเกินนะจ๊ะสำหรับพวกพี่ๆนะพี่มือมาหามนอกนั้นตัวกันผมจะพูดการผู้จัดผู้จัดผู้จัดพรีเมียร์ลีกก็ได้ผู้จัดพรีเมียร์ลีกก็เก่งก็เก่งโอ้โห ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดอาร์เนอร์เดอะเนอร์สล็อตนะจ๊ะพระเอกลิเกที่มีพ่อยกแม่ยกชาวแอนฟิลด์ชาวเดอะคอปรอลุ้นรอเชียร์เนี่ยนะเยอะที่สุดในโลกตอนนี้ก็ว่าได้เนี่ยนะก็ยืนยันว่าเขาไม่สนใจแล้วก็ไม่ได้เห็นอกเห็นใจในตัวเป๊ป กัวร์ดิโอลาเดอะโรคจิตกุนซือฟอร์มรูดของเรือแจวสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยเพราะเชื่อว่าอุ้ยระดับเป๊ปเนี่ยนะเดี๋ยวก็พาทีมคืนฟอร์มกลับมาได้นั่นเองนะจ๊ะแม้ว่าจะแพ้เนี่ยนะหกจากเจ็ดเกมหลังแล้วตอนนี้นะในทุกรายการเนี่ยในพรีเมียร์ลีกก็หล่นไปอยู่อันดับห้าแล้วนั่นเองนะจ๊ะต่างจากลิเวอร์พูลของเดอะฮันเนอร์นะที่ชนะเจ็ดนัดรวดนำจ่าฝูงเหนือไอ้เป็นใหญ่ไฟเป็นยังอาร์เซนอลและฐานะการรักเชลซีอยู่เก้าคะแนนนั่นเองนะจ๊ะโดยอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าโดยหัสเดิมนั้นนะครับเนอร์บอกพ่อจ้าแม่จ๋าบรรดาพ่อยกแม่ยกชาวเดอะคอปทุกท่านเลยนะครับว่าเนอร์เองเนี่ยนะครับเนอร์จะรู้สึกเห็นใจผู้จัดการทีมท่านอื่นก็เมื่ออะไรรู้ไหมครับเนอร์ก็เมื่อพวกเขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินนะครับเนอร์แบบว่าผิดพลาดแพ้ติดติดหลายนัดหรือลงไปอยู่ในโซนตกชั้นอะไรแบบนี้นะครับเนอร์เพียงแต่ว่าเป๊ปเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับพี่เป๊ปประสบความสำเร็จอย่างสูงแล้วก็มีคุณภาพแสดงออกมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับเนอเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมลีกไม่ได้ตัดสินกันในเดือนพฤศจิกายนนะครับก่อนหน้านี้นะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับเนอทีมพี่เป๊ปเนี่ยตามหลังไอ้ปืนใหญ่อยู่ตั้งแปดคะแนนแต่สุดท้ายจบฤดูกาลพวกเขาเป็นแชมป์นะครับเนอเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องเลยครับไม่ต้องมีใครไปเห็นอกเห็นใจพี่เป๊ปแต่อย่างใดนะครับกับผู้จัดการทีมคนอื่นน่ะเนอเองอาจจะเห็นใจนะครับเนอแต่ว่าสำหรับพี่เป๊ปแล้วไม่เลยครับเชื่อว่าพี่เป๊ปจะพาซิตี้กลับมาได้แน่นอนเลยนะครับจ้าแม่จ๋าเนอ อ่านั่นคืออาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตก็พูดเหตุผลนะเขาเห็นใจผู้จัดการทีมที่ฟอร์มรูดฟอร์มตกแล้วก็แบบเอาตัวไม่รอดอะไรเงี้ยมันเข้าใจได้แต่โค้ชแบบเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยมันโรคจิตเดี๋ยวมันก็พาทีมกลับมาได้เพียงแต่ตอนนี้เกาโอ้โหหัวซะหนังศีรษะถลอกไปหมดแล้วนะก็รอดูแล้วกันว่าเป๊ปจะพาซิตี้กลับมาตามที่เดอะฮันเนอร์เขาว่าไว้ได้หรือเปล่าในเร็ววันนี้นะจ๊ะอ้าวไปดูกันที่ Big Words Virgil เดอะมองฟานไดกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะในฐานะกัปตันทีมพี่พรีลิเวอร์พูลเนี่ยนะมันก็ต้องมีการโยนเหรียญนะเสี่ยงทายว่าจะเลือกแดนหรือจะเลือกเขี่ยบอลในก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมที่พวกเขาเปิดแอนฟิลด์ชนะซิตี้สบายๆ สองศูนย์ เนี่ยนะเจ้าตัวก็ติงไปที่คริสคามาน่าหน่อยว่าเฮ้ยโยนเหรียญเนี่ยเร็วไปหน่อยเร็วกว่าแม็กโยนเหรียญซะอีกนะสุดท้ายแล้วนะก็เป็นเกมที่ซิตี้ก็บุกมาแพ้ลิเวอร์พูลไปศูนย์ต่อสองเนี่ยนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้ถ้าสังเกตกันดีๆนะไอการเสี่ยงแดนในแอนฟิลด์เนี่ยส่วนใหญ่ลิเวอร์พูลเสี่ยงปุ๊บจะเลือกบุกไปที่ฝั่งตรงข้ามก่อนนั่นเองนะจ๊ะก็คือฝั่ง The Kop End Stand นั่นเองนะก็ง่ายๆว่าเป็นความคุ้นชินของลิเวอร์พูลที่เขาเลือกกันแต่ล่าสุดเกมกับซิตี้เนี่ยพอเสี่ยงโบ๊ะฟานไดไม่อยู่ทางฝั่งของซิตี้ก็เลยเลือกที่จะบุกใส่ฝั่ง The Kop End Stand ก่อนนั่นเองนะเพื่อว่าลดความกดดันในครึ่งหลังนั่นเองเขาว่ากันแบบนี้ซึ่งมันก็เป็น trick ของอ่าแต่ละทีมก็ว่ากันไปนะจ๊ะโดยฟานไดบอกกับ Sky Sport แบบนี้นะเขาบอกแล้ว ได้เนี่ยฉุนเล็กน้อยได้บอกเลยไม่รู้ใครผัดกะเพราได้ฉุนเหลือเกินเฮ้ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยผู้ตัดสินเนี่ยโยนเหรียญไปแบบที่ได้ไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยซ้ำไปได้เนี่ยโมไปคุยกับมัสคอตที่ชื่อไอแซคอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ใช้เวลาตรงนั้นเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ผู้ตัดสินน่ะทำไมโยนเหรียญเร็วเหลือเกินดังนั้นเนี่ยได้ก็นอยเรื่องนี้งุนงิดเรื่องนี้นะเปลี่ยนว่าที่เหลือนี่เป็นเรื่องที่ดีตลอดเลยเรานำหน้าซิตี้สิบเอ็ดคะแนนแล้วก็จริงแต่ระหว่างฤดูกาลจะมีเรื่องให้เราต้องคิดต้องทำอีกตลอดเลยมันมีโอกาสพลิกผันได้อยู่เสมอปัญหาการบาดเจ็บก็เริ่มมาแล้วเราต้องรับมือกับเรื่องนี้ให้ได้อย่างที่รู้นั่นแหละเราก็จะมองไปเกมต่อเกมต่อเกมไม่มองไปไกลขนาดนั้นเป็นความรู้สึกที่ดีและเวลาเราชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพักปืนเตรียมตัวต่อไปกับเกมกับนิวคาสเซิล นั่นคือเวอร์จิลเดอะมองฟานไดเขาบอกไว้แบบนี้นะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูข่าวลือข่าวนี้นะย้ำว่าเป็นข่าวลือนะจ๊ะจากเลอกิฟสื่อฝรั่งเศสเขารายงานออกมาว่าโมซาร่าเนี่ยนะเตรียมจะไปยักหน้ายักเอวในลีกเอิงฝรั่งเศสกับทีมมหาเศรษฐีอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงไว้พวกแกเลอกิฟเขารายงานว่าตอนนี้มกราคม สองพันยี่สิบห้า โมซาร่าสามารถเจรจากับทีมใดก็ได้ในโลกแบบฟรีๆเมื่อจบสัญญาในช่วงเดือนมิถุนายนกลางปีหน้านั่นนะจ๊ะและเปเชตอนนี้เตรียมที่จะเข้าเจรจากับนักเตะแล้วก็รามี่อับบาสเอเย่นของโมซาร่าโดยตรงนะโดยก่อนหน้านี้โมซาร่าก็ให้สัมภาษณ์สองรอบแล้วว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ยื่นสัญญามาให้ไม่คิดว่าเขาจะอยู่เขาน่าจะย้ายมากกว่าอยู่ต่อนะเขารักแฟนบอลแต่ก็เชื่อว่านี่จะเป็นนัดสุดท้ายฤดูกาลสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลอะไรก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยเนี่ยเล่นเอาจมครกเนี่ยก็ออกมาติติงโมซาร่าว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งพูดสถานการณ์ทีมกำลังดีเนี่ยเห็นแก่ตัวพูดจาแบบนี้เลอกิฟก็ไปรายงานเลยว่าตอนนี้โมซาร่าเนี่ยนะเตรียมที่จะเจรจากับปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วเพราะว่านัสเซอร์อัลเคไลฟี่ประธานสโมสรจอมเฮี้ยวของเปเชเนี่ยสนใจในตัวบังโมแม้ว่าจะเป็นการที่มันจะขัดกับโปรเจกต์ปัจจุบันของเปเชที่อัลเคไลฟี่ประกาศไว้ว่าจะไม่ทุ่มซื้อซูเปอร์สตาร์ต่อไปจะปั้นนักเตะดาวรุ่งขึ้นมานะจ๊ะแต่ก็ต้องรอดูนะเลอกิฟเองและสื่อฝรั่งเศสหลายเจ้าเขารายงานตรงกันว่าตอนนี้โมซาร่าเองก็กำลังที่จะเจรจากับเปเชอย่างจริงจังมากกว่าเจรจาต่อสัญญากับลิเวอร์พูลซะอีกนั่นเองนะจ๊ะเอารอดูนะฤดูกาลหน้าโมซาร่าจะไปยักหน้าแล้วก็ยักเอวที่ไหนนะจ๊ะสำหรับบังโมนะจ๊ะนายจ๋าอ้าวทีนี้ไปดูอีกหนึ่งคนนะจ๊ะนั่นคืออลันเชียร์แขกเฮ้อลันเชียเรอร์นะจ๊ะศูนย์หน้าระดับตำนานดาวยิงตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เคยลงเล่นให้กับสาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยนะก็ออกมายอมรับบอกตอนนี้ยังมองไม่เห็นเลยว่าลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตเดอะฮันเนอร์เนี่ยนะกุนซือคนเก่งของพวกหงแดงตะแคงฟ้าเนี่ยจะมีจุดผิดพลาดตรงไหนนะและไม่เห็นจุดอ่อนด้วยซ้ำไปเพราะนั้นดูแล้วเนี่ยนะไม่น่าจะมีปัญหาแล้วในการเข้าป้ายซิลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ไปได้เนี่ยนะจ๊ะโดยตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะเล่น สิบสาม นัดเนี่ยนำห่างรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลกับเชลซีถึง เก้า คะแนนและนำห่างซิตี้แชมป์เก่าถึง สิบเอ็ด คะแนนนะจ๊ะเชียเรอร์บอกแบบนี้บอกว่า ปัญหาสำหรับทุกทีมที่ได้ตามลิเวอร์พูลก็คืออะไรรู้ไหมเชียร์ว่านะไม่เห็นเลยนะว่าลิเวอร์พูลจะพลาดตรงไหนจุดอ่อนก็ไม่มีเลยบางทีเนี่ยนะทีมของอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตกับเอเจดำเนี่ยนะอาจจะเขี่ยซิตี้ออกนอกเส้นทางไปเรียบร้อยแล้วนะเมื่อวันก่อนที่เอาชนะไปได้เนี่ยนะดังนั้นถ้าแชมป์เก่าไล่ลิเวอร์พูลไม่ได้แล้วทีมไหนจะมาลุ้นแชมป์กับเขาดูทรงแล้วเนี่ยนะอาร์เซนอลเองก็ดีขึ้นมาเชลซีก็ดีขึ้นมาก็จริงแต่ลิเวอร์พูลทิ้งห่างตั้งเก้าคะแนนแบบนี้นะมันยากนะเราให้คำชมเชลซีอาร์เซนอลก็จริงอะนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวพวกเขาก็สะดุดต่างจากลิเวอร์พูลที่ราบรื่นไร้รอยต่อทอเต็มผืนผืนเต็มตัวอะไรแบบนี้นะเพราะนั้นเนี่ยทั้งพรีเมียร์ลีกทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยนะแน่จริงๆฤดูกาลนี้ทั้งสองถ้วยเลยอ่าก็เดี๋ยวรอดูสุดท้ายแล้วความต้องการของอารันเชียร์แขกเฮ้เชียเรอร์จะเป็นจริงหรือเปล่ากับการที่มองว่าลิเวอร์พูลจะเข้าป้ายคว้าแชมป์แบบม้วนเดียวจบนะจ๊ะอ้าวไปดูกันที่พี่รูริมกันบ้างก็แล้วกันรูเบนอโมริมนะจ๊ะเทรนเนอร์คนหนุ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะล่าสุดเจ้าตัวให้สัมภาษณ์บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติกับวงตระกูลและตัวเองมากๆเลยที่ได้ผูกพันกับแฟนฟุตบอลอย่างรวดเร็วกับบรรดาแฟนบอลของปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะแต่เขาขอร้องได้ไหมว่าเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ไม่ค่อยประทับใจกับการตะโกนร้องเพลงเชียร์ที่เป็นชื่อของเขานะเพราะอยากให้ทำแบบนี้กับนักฟุตบอลและสโมสรมากกว่าไม่ต้องมาให้ความสำคัญอะไรกับตัวเขามากมายนักซึ่งรูริมเขาบอกแบบนี้นะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะเขาก็มีเพลงร้องให้รูริมตั้งแต่เกมกับอิปสวิชทาวน์แล้วว่าแบบเป็นอ่าเฮดโค้ชมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเขาเป็นคนหนุ่มนุ้ยนั่นอะไรแบบนี้นะแล้วเพลงนี้ก็ดังขึ้นมาอีกรอบในเกมที่ยูไนเต็ดชนะเอเวอร์ตันได้ สี่ศูนย์ ในโอลด์แทร็ฟฟอร์ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยรูริมบอกแบบนี้นะบอกว่าอันนี้รู้บอกเลยนะว่าลูกก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วก็เพลงเชียร์ของลูน่ะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องดีสำหรับลูนั่นแหละแต่ว่ารู้ว่าลูแปลกๆนะเออมันไม่ได้อายไม่ได้เขินอะไรหรอกลูแค่คิดว่าลูเนี่ยเป็นโค้ชน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแฟนบอลจะร้องเพลงเนี่ยก็ร้องให้กับผู้เล่นกันละกันร้องให้สโมสรกันละกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วลูก็รู้สึกผูกพันแล้วก็ซาบซึ้งกับแฟนบอลนั่นแหละแต่ว่าการร้องเพลงให้ลูเนี่ยลูเขินนะลูไม่ชินเท่าไหร่นะสนับสนุนผู้เล่นกันละกันเอาเป็นว่าลูภูมิใจที่แฟนๆได้ร้องเพลงให้กับลูมาตลอดนั่นละเพียงแต่ว่าลูมองแล้วว่าเออลูแค่ต้องการจะรักษาผลการแข่งขันแล้วก็ทำฟอร์มทีมให้ดีเท่านั้นละไม่ต้องร้องเพลงให้ลูแฟนบอลเนี่ยร้องให้นักเตะก็ร้องให้สโมสรกันแล้วกันนะเออตามนี้เนอะอ่านั่นคือเดอะรูริมนะจ๊ะรูเบนอโมริมก็ถ่อมตัวตามสไตล์นะเอาไปดูกันที่โจชัวเดอะลีลาเซิร์กเซ่กันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะทำแต่เดมแต่เดม เต็ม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 หลังจากเหมาคนเดียวสองประตูในเกมที่ถล่มเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ เนี่ยนะบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงกัปตันทีมของยูไนเต็ดก็แนะนำเซิร์กเซ่เดอะลีลาบอกว่าเฮ้ยฉลองประตูให้เต็มคราบไปเลยนะเพราะว่านานๆจะยิงได้ทีและพอยิงได้เนี่ยยิงในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยสนามแห่งเนี้ยไม่เหมือนที่ไหนในโลกเลยนั่นเองนะจ๊ะหลังจากก่อนหน้านี้เซิร์กเซ่ยิงได้หนึ่งลูกในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกกับฟูแล่มหายเงียบกิ๊บเลยนะเพิ่งจะมายิงอีกสองลูกในเกมที่ถล่มเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ เนี่ยโดยเซิร์กเซ่ให้สัมภาษณ์แบบนี้กับ เอ็ม ยู ที วี สถานีโทรทัศน์อย่างเป็นทางการของแมนยูไนเต็ดก็บอกไปถึงว่าเออไม่มีสนามไหนแล้วนะที่เซิร์กว่านะมันดีกว่าในการทำประตูนั่นคือที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะจ๊ะเซิร์กอยากจะ enjoy ไปกับเวลานี้นะและพี่ยัวก็มาบอกเซิร์กว่าเฮ้ยซึมซับเวลาเหล่านี้ให้เต็มที่ก็แล้วกันแต่เซิร์กเนี่ยแม่ กลับมาเล่นเร็วไปหน่อยน่าจะดีใจมากกว่านี้แล้วก็ดีใจกับแฟนๆมากกว่านี้นั่นเองนะเอาเป็นว่าหลังจากนี้ถ้าเซิร์กยิงได้นะเซิร์กจะดีใจให้นานกว่าเดิมก็แล้วกันนะตึมเต็มเต็มเต็ม เต็ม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 อ่านั่นคือโจชัวเดอะลีลาเซิร์กเซ่นะจ๊ะทีนี้ไปดูกันที่อดีตกุนซือรักษาการของยูไนเต็ดอย่างรุดฟาริสรอยหรือว่าพี่ม้าฮีกับกับเนี่ยล่าสุดกลายเป็นเทรนเนอร์คนใหม่ให้กับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้รุดฟานเนี่ยนะคุมยูไนเต็ดสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเลสเตอร์ที่จะดวลกับเวสต์แฮมในวันนี้นะนะเขาบอกเลยบอกว่าเขาตกกระจายเหมือนกันนะที่มีทีมหลายทีมให้ความสนใจในตัวเขาหลังจากเขาทำผลงานกับยูไนเต็ดได้น่าประทับใจอะไรแบบนี้เขาไม่เชื่อว่ามันจะมีคนสนใจเขาเยอะแต่กลายเป็นว่ามีหลายทีมติดต่อมาแล้วเขาก็เลือกเลสเตอร์นั่นเองนะจ๊ะโดยรุดบอกแบบนี้ว่าฮี ม้าต้องบอกเลยนะว่าโอ้ข้อเสนอเยอะไปหมดและมีความเป็นไปได้หลายที่เลยเอาเป็นว่าหลายคนก็มองม้านะว่าเว้ยม้าจะไปทำงานที่ไหนแล้วก็รอจะวิจารณ์ม้าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังสี่เกมกับยูไนเต็ดที่ม้าคุมเนี่ยนะความสนใจในตัวม้าเยอะมากเลยตัวเลือกทั้งหมดนะคัดแล้วคัดอีกคุยแล้วคุยอีกเนี่ยนะม้าก็ประหลาดใจเหมือนกันนะพี่นะแต่สุดท้ายม้าได้มาคุยกับเลสเตอร์เนี่ยนะม้าคิดว่าเราคุยกันเราจะรู้จักกันมากขึ้นเนี่ยและกลายเป็นว่าเราทั้งสองฝ่ายก็รู้สึกไปในทิศทางเดียวกันนั่นคือเหตุผลที่ม้าเลือกเลสเตอร์และเลสเตอร์ก็เลือกม้าและมาทำงานร่วมกันเอาตามนี้ก็จะกลายเป็นว่าเลสเตอร์ซิตี้จะได้ฐานแฟนบอลจากแมนยูไนเต็ดไปอีกเยอะเลยนะหลายคนที่เชียร์รุดฟานนิสเตลรอยอยู่ก็น่าจะตามไปแอบเชียร์เลสเตอร์เล็กๆเหมือนเจ๊ดำแบบนี้ก็กลายเป็น friend บอลของเลสเตอร์อีกทีมก็แล้วกันนะจ๊ะแต่ก็ต้องบอกเลยนะว่าไม่ใช่งานง่ายนะการคุมเลสเตอร์เพื่อหนีตายในช่วงฤดูกาลนี้นี่หนักหนาสาหัสเอาการเหมือนกันสำหรับรุดฟานนิสเตลรอยแต่ก็เอาใจช่วยอยู่นะจ๊ะทีนี้ไปดูกันที่เควินเดบรอยน์เกิร์ลในกระเทยกันบ้างกันแล้วกัน playmaker ทีมชาติเบลเยียมในวัย สามสิบสอง ปีย่าง สามสิบสามเนี่ยนะเจ้าตัวก็โดน drop เป็นตัวสำรองกับเรือรบสีฟ้าแมนซิตี้ของอีเป๊ปเดอะโรคจิตกวาร์ดิโอลาไปเป็นที่เรียบร้อยนะล่าสุดหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินอย่างแกรี่เนวิลเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เลยว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลในห้องแต่งตัวของซิตี้แน่นอนนะจ๊ะหลังจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเดบรอยเนี่ยนะเจ็บยาวเลยปัญหาอาการบาดเจ็บเบคอนลูกทุ่งเฮ้ hamstring เนี่ยหายไปถึง สิบเก้า นัดฤดูกาลนี้ก็หายไป ห้า นัดจากอาการบาดเจ็บแม้ว่าจะฟิตกลับมาแล้วแต่เกมกับลิเวอร์พูลก็ยังเป็นตัวสำรองอยู่นั่นเองนะจ๊ะโดยเนวิลให้สัมภาษณ์แบบนี้นะอดีตตำนานกองหลังของทีมชาติอังกฤษและแมนยูไนเต็ดเขาโยนระเบิดไปที่เอติฮัดสเตเดียมอีกก้อนหนึ่งนะเขาบอกว่า มีบางอย่างน่าสนใจนะเนว่านะเรื่องของน้องเดบรอยเนี่ยผิดปกติประหลาดมากนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งในรอบสิบปีของพรีเมียร์ลีกทำไมไม่ลงสนามอ่ะเป็นตัวสำรองได้ไงโอเคละอาจจะเจ็บอาจจะฟิตไม่พอแต่ถ้าเขาได้ลงสนามเขาจะมีความเป็นผู้นำนะมีอำนาจมีความมั่นใจมุ่งมั่นแล้วก็ create เกมได้เพราะนั้นเนี่ยนะเนมั่นใจเลยว่าระหว่างเป๊ปกับน้องเดบรอยเนี่ยในห้องแต่งตัวต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะตอนนี้ปัญหาไม่ได้อยู่แค่ฟอร์มการเล่นและสัญญาใหม่ของเดบรอยก็ยังไม่ได้ต่อไปด้วยนะเพราะนั้นรอดูแล้วกันมกราคมนี้หรือซัมเมอร์เนี่ยเดบรอยจะอยู่ตรงจุดไหนของซิตี้เออเอาโยน bomb ไปใส่ซิตี้อีกลูกหนึ่งนะปกติก็กดดันอยู่แล้วหลังจากเป๊ปพาทีมไม่ชนะมาเจ็ดเกมติดเนี่ยนะมีปัญหาเรื่องเดบรอยเข้ามาเสริมอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ รอลุ้นรอดู feedback กันแล้วกันนะจ๊ะ เอ้าทีนี้พอแกรี่เนวิลพูดเนี่ยจอมครกก็แจมด้วยตำนานกองหลังของพวกพี่พรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะ ออกมาบอกเลยว่าตัดทิ้งละซิตี้หลังจากนี้ไม่มีโอกาสได้ลุ้นแชมป์แล้วนะ เป้าหมายก็คือไปลุ้น top four แล้วกันนั่นเองนะจ๊ะ โดยซิตี้เนี่ยนะแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง ตามหลังลิเวอร์พูลตอนนี้ สิบเอ็ด คะแนนก็ไปแล้วเนี่ยนะจอมครกให้สัมภาษณ์แบบนี้กับสกายสปอร์ตเขาบอกเลยว่าเออเกอร์ว่าเกอร์ไม่เห็นเลยนะว่าซิตี้จะกลับมาลุ้นแชมป์ได้ยังไงอะนะบางทีอะคุณต้องแพ้จนคนรู้นี่แหละว่าโอ้เฮ้ยที่ทำมาเนี่ยนะคนก็เห็นแล้วว่าคุณเก่งแต่พอคุณแพ้ปั๊บคนก็มาจับจ้องคุณอีกนะเอาเป็นว่าตอนนี้แฟนๆก็เห็นแล้วล่ะว่าซิตี้เนี่ยนะไม่น่าจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วถ้าให้เกอร์มองฤดูกาลนี้มันเป็นวิกฤตเล็กๆก็จริงอะนะแต่มันย้ำเลยว่าเริ่มจะมีปัญหาจริงๆแล้วสำหรับซิตี้อะนะเอาตอนนี้ถ้าให้มองนะลุ้นแชมป์มันยากไปลุ้นพื้นที่ top four ก็แล้วกันยังมีโอกาสอยู่อ่านั่นคือจอมครกนะจ๊ะพูดไปเหมือนสับพยอกซิตี้เล็กๆนะแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เป๊ปเองก็ไม่ได้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องการลุ้นแชมป์แล้วนะจ๊ะรอดูจะกลับมาเมื่อไหร่และจะได้ลุ้น top four จริงหรือเปล่าเพราะตอนนี้หล่นไปอยู่อันดับห้าแล้วนะไปต่อที่โคเดอะหนาวเน็บพาเมอร์นะจ๊ะหรือว่าน้องหนาวของแฟนๆฐานะการขารักเชลซีนะล่าสุดเจ้าตัวเปิดเผยเผยเผยแล้วว่าตอนนี้โอ้กำลังเข้าอกเข้าใจรู้ขารู้มือกันเป็นอย่างดีกับนิโคลัสอ้าวแจ็คสันนะจ๊ะกองหน้าที่ตอนนี้คมขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะโดยคู่นี้ยิงรวมกันในพรีเมียร์ลีกไปแล้วแปดประตูนะจ๊ะแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็พยายาม assist ให้แจ็คสันอยู่บ่อยๆนะโดยเดอะหนาวเน็บบอกแบบนี้ว่า ตอนนี้นะพี่นะหนาวเลยนะกับพี่แจ็คสันอ้าวเนี่ยนะทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีเลยพี่ตอนนี้เราเข้ากันดีนะเราคุยกันหลังเกมด้วยแชทหากันตลอดเลยนะพยายามทำความสัมพันธ์นอกสนามให้มันดีในสนามเราก็ช่วยกันเล่นเต็มเหนียวนะเพราะนั้น การแสดงออกในสนามตอนนี้กำลังช่วยทีมได้อย่างมากเลยพี่สำหรับเราสองคนอ่านั่นคือโคเดอะหนาวเน็บพาเมอร์พูดไว้ซึ่งจะเห็นด้วยนะตอนนี้แจ็คสันก็เริ่มคมขึ้นเรื่อยๆแต่อาจจะมีจุดแบบผิดพลาดอยู่บ้างแต่ก็ดีขึ้นกว่าซีซั่นก่อนส่วนน้องหนาวเดอะหนาวเน็บพาเมอร์เนี่ยโอ้โหของดีของจริงตัวนี้ยอมรับเลยนะไปต่อกันที่เสี่ยหมูสุกรโลกันวัสซ่าเวนรูนี่นะจ๊ะเทรนเนอร์ของพลีมัธอาร์กายในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยนะปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด จาก ยี่สิบสี่ ทีมตอนนี้เนี่ยนะกลายเป็นว่ามีโอกาสจะกลายเป็นหมูเด้งคนใหม่ก็คือโค้ชเด้งออกจากตำแหน่งนะจ๊ะหลังจากรับงานเซ็นถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่คุมทีมเนี่ยเก้านัดหลังสุดในลีกชนะเกมเดียวแล้วตอนนี้เหนือโซนตกชั้นแค่สองคะแนนเท่านั้นนั่นเองนะจ๊ะโดยสัปดาห์หน้าเนี่ยพลีมัธจะเจอกับออกเล็กเฮ้ออกฟอร์ดนะจ๊ะซึ่งถ้าแพ้อาจจะโดนเด้งเป็นหมูเด้งก็ได้สำหรับเวนรูนี่นั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เขามาคุมพลีมัธในช่วงซัมเมอร์แล้วก็คาดหวังว่าจะพาพลีมัธรอดตกชั้นแต่เล่นไปเล่นมาตอนนี้อยู่เหนือโซนตกชั้นแค่สองแต้มและก่อนหน้านี้ก็เพิ่งโดนเด้งจากเบอร์มิงแฮมซิตี้เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานะจ๊ะแหมช่วงนี้นี่ถือว่าลูกศิษย์ของเซอร์เล็กฟูซันหรือลูกศิษย์ป๋านี่คุมทีมอะไรก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะรูนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้กระเสือกกระสนอยู่นะจ๊ะอ้าวไปดูเรื่องราวของฟิปโปรกันบ้างทีมยอดเยี่ยมนะจ๊ะล่าสุดประกาศรายชื่อออกมา ยี่สิบหก คนนะเข้าชิงทีมยอดเยี่ยมฟิปโปร Men's World เอ็กซ์ ไอ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะจ๊ะโดยจะมี นักเตะทั้งหมดเนี่ยที่ได้รับการโหวตคือประตูหนึ่งคนกองหลังสามกองกลางสามกองหน้าสามเหลือหนึ่งตำแหน่งก็คือจะเป็นผู้เล่นที่มีผลโหวตสูงสุดรองลงมาจะเป็นผู้เล่นครบสิบเอ็ดคนนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดยี่สิบหกคนเนี่ยมาดริดติดไปแปดคนนะเยอะมากก็คือดานิกาบาคาวอันโตโนรูดิเกอร์เฮจูจูดเบลลิงแฮมเฟเดวาเวเดนะจ๊ะลูก้าโมดิชวินิซิอุสจูเนียร์เคลียนท่านประธานเอ็มบัปเป้แล้วก็โทนี่โครสที่แขวนสตั๊ดไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะทนฝั่งบาซ่ามาคนเดียวลามีนเด็กยะลายามาลนั่นเองนะโดยที่เหลือเนี่ยนะก็จะเป็นอ่าทางด้านของรูเบนดิอาสเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะจ๊ะเจเรมี่ฟริมปงนะอ่าวิลเลียมซาลิบาคายเดอะบ้านแตกวอลเกอร์ควินเดบรอยเนเกอร์เนกเทยฟิลโฟเดนนะอ่าจามามูเซียล่าโรดรีนะข้างบนก็จะมีเออร์ลิงบราวฮาลานแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนนะจ๊ะเลโอเนลเมสซี่โคเดอะนะในพาเมอร์คริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ลามินยามาลอย่างที่บอกไปนะส่วนประตูสามคนเนี่ยไม่มีมาดริดนะมีเอเดอร์สันเอมี่มาร์ติเนสแล้วก็มาเนลนอยเออร์นะจ๊ะโดยการโหวตการประกาศเนี่ยจะมีกันในวันที่เก้าธันวาคมนี้โดยจะอิงผลโหวตจากนักฟุตบอลทั่วโลกนะที่จะเลือกผู้เล่นที่เขาคิดว่าดีที่สุดมาสามรายในแต่ละตำแหน่งก็คือผู้รักษาประตูกองหลังกองกลางแล้วก็ศูนย์หน้านั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยววันที่เก้าธันวาประกาศเดี๋ยวจะนำมาเซาซีให้ฟังกันแล้วว่าใครติดทีมฟิฟโปรยอดเยี่ยมบ้างนะจ๊ะไปดูอีกหนึ่งข่าวจากเรเลโวนะซึ่งเป็นข่าวที่ฟังหูไว้สามหูแต่ก็แอบดีใจเล็กๆนะเมื่อสื่อสเปนเขารายงานว่าตอนนี้ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเตรียมจะเพิ่มความสนใจในตัวของเดียโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอชิบหายนะจ๊ะฟูลแบ็กไวอวัยวะเพศเบญจเพศของแมนยูไนเต็ดและโปรตุเกสเนี่ยนะว่าจะไปเซ็นสัญญากับมาดริดแทนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาวิศวะชัยพันธ์อาโนนะจ๊ะเพราะว่าเทรนต์เนี่ยดูเหมือนอาจจะอยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อหรือเปล่าเพราะช่วงหลังอาร์เนอร์สล็อตเดอะฮันเนอร์เนี่ยนะก็ทำทีมลิเวอร์พูลยุคใหม่ได้ดีมากกลายว่ามาดริดก็เลยเพิ่มความสนใจไปที่ตัวดาโลนะและมองว่าค่าตัวดาโลเนี่ยพวกเขาจ่ายไหวอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านยูโรนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูเพราะอีโลเนี่ยนะมีสัญญาอยู่แต่ถึงปี สองพันยี่สิบแปด ลงเล่นยูไนเต็ดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนัดยิงไปหกลูกกับสิบสองแอสซิสต์แต่รู้สึกว่าช่วงหลังนี้เละเทะตุ้มเป๊ะสมเละตุ้มปุยมากๆนะอีโลเพราะนั้นห้าสิบล้านยูโรเหรอ เอางี้ลดให้เอาแค่สามสิบล้านยูโรแล้วเดี๋ยวแถมส้มบางมดให้อีกเข่งหนึ่งนะรวมไปถึงเดี๋ยวแถมน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วจากเชียงรายให้ด้วยอีกก้อนใหญ่ๆเลยนะสำหรับมาดริดนะเอาไหมเอาข้าวสารก็อ่ะแปดกระสอบด้วยเอาแถมให้อืมเอาไปเลยเอาไปเอาไอโลไอโลไปได้เลยอ่ะปิดท้ายที่ข่าวดีของทางด้านของเอโดอาโดโบเว่นะจ๊ะมิดฟิลด์วัยยี่สิบสองปีของโมหมาการฟิออเรนติน่าที่เมื่อวานเจ๊ดำเซาซีฟังว่าเขาวูบหมดสติแล้วก็หยุดเกมยกเลิกเกมไปแค่สิบเจ็ดนาทีที่ลงเล่นนะจ๊ะแล้วก็โอ้โหปฐมพยาบาลกันหามขึ้นรถพยาบาลไปโรงพยาบาลเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยนะสื่อที่อิตาลีเขารายงานผ่านทางลาเรพับลิก้านะจ๊ะเขาบอกว่าโบเว่เนี่ยฟื้นแล้วนะแล้วก็สามารถสื่อสารกับญาติพี่น้องสื่อสารกับทีมแพทย์ได้แล้วหลังจากเจ้าตัวหมดสติคาสนามเลยในเกมที่ดวลกับอินเตอร์มิลานเนี่ยนะจ๊ะแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยเข้าห้อง ไอ ซี ยู นะสโมสรฟิออเรนติน่าก็แถลงแล้วว่าโบเว่ฟื้นแล้วและตอนนี้คุยกับครอบครัวได้แล้วผู้บริหารสโมสรและโค้ชราฟาเอเล่ปาลาดิโนก็เข้าไปเยี่ยมแล้วก็คุยกันได้เรียบร้อยนะโดยโบเว่บอกว่าขอบคุณทุกคนเลยที่ให้กำลังใจเขานะจ๊ะรวมไปถึงตอนนี้เขาไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วนั่นเองนะ อ่ะก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะสำหรับข่าวดีของเอโดโดโบเว่นะจ๊ะหายไวๆก็แล้วกันนะโบเว่นะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันอังคารสีชมพูจู้ฮุกกรูแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันเยอะๆก็แล้วกันนะอีหอยหลอดนะแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะจ๊ะฝากไว้ด้วยเนาะเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันอวยพรพวกแกมีความสุขมากๆกันแล้วกันในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วขอให้เป็นเดือนที่ดีของพวกแกเป็นสัปดาห์ที่ดีของพวกแกเป็นวันที่ดีของพวกแกทุกคนกันแล้วกันนะจ๊ะขอให้เจอเรื่องอะไรยากๆก็ผ่านไปได้แบบสบายๆยิ้มกรุบยิ้มกริบเลยก็แล้วกันนะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะอย่างนี้เราติดตามนะจ๊ะหกโมงเย็นกับฟุตบอลเฟรนถ้าคุณเหงาฟุตบอลคือเพื่อนเรื่องของหงแดงตะแคงฟ้าล้วนๆเลยจากพี่แจ็คกี้อดิศรพึ่งยาหกโมงเย็นรอชมรอแชร์ให้เจ๊ดำและทีมงานด้วยนะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้ไว้เจอกันใหม่ไปเว้ย